ถ้าคุณคือคนที่เกิดวันพุธ ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันผู้ปราดเปรื่อง หรือพุธกลางคืนผู้มีไหวพริบ คลิปนี้ถูกสร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ คุณรู้ไหมคะว่า ในทางโหราศาสตร์ ดาวพุธคือเทพแห่งการสื่อสาร การพาณิชย์ และสติปัญญา คนวันพุธจึงเป็นเหมือนสายลมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ปรับตัวเก่ง และมีวาจาเป็นอาวุธ แต่ในความรวดเร็วนั้น บางครั้งเราก็หลงลืมความมั่นคง หรือเผลอปล่อยให้เงินทองรั่วไหลหลอกไป วันนี้เราจะมาเติมเต็มธาตุของคุณด้วยพลังแห่งสีเขียว สีประจำวันเกิด ดึงดูดความสำเร็จ และที่สำคัญคือ ช่วยให้จิตใจของคุณสงบร่มเย็นขึ้น ด้วย ห้า สุดยอดไม้ประดับคัดพิเศษสำหรับคนเกิดวันพุธ ที่เราคัดมาแล้วว่าต้องมีค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีต้นอะไรบ้าง หนึ่ง สาลิกาลิ้นทอง เริ่มต้นกันที่ต้นแรกที่เปรียบเสมือนอาวุธคู่กายของคนวันพุธเลยค่ะ นั่นคือต้นสาลิกาลิ้นทองค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นต้นนี้ เพราะคนวันพุธมีจุดเด่นที่สุดคือการเจรจาค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานค้าขาย เป็นเซลล์ เป็นนักการตลาด หรือแม้แต่แม่ค้าออนไลน์ รายได้ของคุณมักจะมาจากคำพูด การติดต่อสื่อสาร ต้นสาลิกาลิ้นทองจึงเป็นไม้มงคลที่ตอบโจทย์ที่สุดค่ะ ชื่อสาลิกามาจากนกสาลิกา นกแห่งการเจรจาพาทีที่มีเสียงไพเราะเสนาะหู ใครได้ยินก็หลงไหล เชื่อกันว่าบ้านไหนปลูกต้นนี้ไว้ จะช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ให้คำพูดของคุณมีน้ำหนัก พูดอะไรใครก็เชื่อ ปิดการขายได้ง่ายดายเหมือนร่ายมนต์ โดยเฉพาะใบของเขาค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ใบมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ หรือมองอีกมุมก็เหมือนลิ้นหรือช้อนเล็กๆ สีเขียวเข้ม ด้านหลังใบมีสีเหลืองทองเรื่อๆ เหมือนทองคำที่ซ่อนอยู่ นี่คือสัญลักษณ์ของการตักตวงเงินทอง และการมีลิ้นทองคำค่ะ สาลิกาลิ้นทองเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากค่ะ ชอบแสงแดดรำไรถึงแดดจัด ยิ่งโดนแดดใบยิ่งสวย ยิ่งเป็นสีทอง แนะนำให้วางไว้ที่หน้าร้านหรือห้องรับแขกนะคะ เพื่อต้อนรับผู้มาเยือน เคล็ดลับสำคัญคือให้หมั่นเช็ดใบให้สะอาดเงางามอยู่เสมอ อย่าให้ฝุ่นเกาะ เพราะใบที่เงางามหมายถึงวาจาที่ลื่นไหล ไม่ติดขัด และโชคลาภที่เข้ามาอย่างสว่างไสวค่ะ สอง กวักมรกต คลังสมบัติของผู้มีปัญญา ลำดับที่สอง ขอยกให้เป็นราชินีแห่งความเก็บทรัพย์ค่ะ กับต้นกวักมรกตสำหรับคนวันพุธที่มักจะหมุนเงินเก่ง ใช้เงินคล่อง บางทีก็เก็บเงินไม่อยู่ เราต้องการตัวช่วยที่จะมาอุดรอยรั่วทางการเงินค่ะ กวักมรกตคือคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ากวักคือการเรียกเข้ามา และมรกตคืออัญมณีสีเขียวล้ำค่า ซึ่งสีเขียวคือสีประจำวันพุธโดยตรงค่ะ ลักษณะเด่นของเขาคือก้านใบที่อวบน้ำ เรียงตัวกันเป็นระเบียบสวยงามเหมือนไม้ไก่สิทธิ์ หรือบางคนมองว่าเหมือนเหรียญทองโบราณที่ร้อยเป็นพวง ใบมีความมันวาวเหมือนเคลือบแว็กซ์ สะท้อนพลังงานด้านลบออกไป และดึงดูดพลังงานด้านบวกเข้ามา ความเชื่อที่เล่าต่อกันมาคือ หากใครเลี้ยงกวักมรกตจนออกดอก ซึ่งหาดูได้ยากมาก จะถือว่าเจ้าของบ้านกำลังจะมีโชคใหญ่ หรือได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งค่ะ มันคือสัญลักษณ์ของการเจริญเติบโตที่มั่นคง แข็งแรง เหมือนกับคนวันพุธที่ปรับตัวเก่ง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็รอดค่ะ ต้นนี้เหมาะมากสำหรับคนวันพุธที่งานยุ่ง เพราะเขาตายยากมากค่ะ ต้องการน้ำน้อย รดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งก็อยู่ได้ ชอบแสงรำไร วางในห้องแอร์ ในออฟฟิศ หรือแม้แต่ในห้องน้ำก็ยังได้ค่ะ ตำแหน่งที่ดีที่สุดคือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้าน หรือวางไว้บนโต๊ะทำงานฝั่งซ้ายมือ เพื่อกระตุ้นพลังงานด้านการเงินให้ไหลเวียนเข้ามาไม่ขาดสายค่ะ สาม ต้นพุธ นามมงคลคู่บารมี มาถึงลำดับที่ สาม ต้นนี้คือ signature ของคนวันพุธเลยค่ะ ถ้าคุณเกิดวันพุธแล้วที่บ้านไม่มีต้นพุธถือว่าพลาดมากนะคะ ชื่อของต้นไม้พ้องเสียงกับวันเกิดของคุณเป๊ะๆคำว่าพุธในที่นี้นอกจากจะหมายถึงวันแล้ว ยังพ้องกับคำว่าพุทธที่แปลว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน และยังหมายถึงความเจริญสมบูรณ์มั่นคงอีกด้วยค่ะ ดอกพุธสีขาวบริสุทธิ์ตัดกับใบสีเขียวเข้ม เป็นสีแห่งความสมดุลค่ะ คนวันพุธเป็นคนธาตุลม ความคิดแล่นเร็ว บางครั้งอาจจะฟุ้งซ่านหรือเครียดง่าย สีขาวของดอกพุธจะช่วยเบรกความวุ่นวายในจิตใจ ทำให้คุณมีสมาธิ กลับมามีความสุขุม เยือกเย็น และตัดสินใจได้รอบขอบขึ้นค่ะ นอกจากนี้กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกพุธ โดยเฉพาะพันธุ์พุธซ้อนยังช่วยบำบัดความเครียดได้ดีเยี่ยมในยามค่ำคืน โบราณท่านว่าไว้ว่า บ้านใดปลูกต้นพุธจะทำให้มีความเจริญมั่นคง มีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ปราศจากศัตรูค่ะ เคล็ดลับโบราณบอกว่า ควรให้ผู้ชายที่เกิดวันพุธเป็นคนลงมือปลูกในวันพุธนะคะ จะเป็นสิริมงคลที่สุด ต้นพุธชอบแสงแดดจัดค่ะ ยิ่งแดดดี ดอกยิ่งดกขาวโพลนไปทางต้น แนะนำให้ปลูกไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของตัวบ้าน เพื่อเสริมบารมีและเป็นเกราะป้องกันสิ่งอัปมงคลเข้าสู่ตัวบ้านค่ะ สี่. เงินไหลมาสายธารแห่งโชคลาภลำดับที่ สี่ เอาใจสายธุรกิจและการลงทุนกันบ้างค่ะ กับต้นเงินไหลมา คนวันพุธเป็นคนที่มีหัวการค้าโดยธรรมชาติ คุณรู้จังหวะในการเข้าทำกำไร และต้นเงินไหลมานี้ก็มีพลังงานที่สอดคล้องกับธรรมชาติของคุณอย่างที่สุดค่ะ นี่คือไม้เลื้อยค่ะ และความเลื้อยนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญ พืชตระกูลเถาเครือ สื่อถึงความยืดยาว ความเชื่อมโยง และการสื่อสาร ซึ่งเป็นสิ่งที่คนวันพุธถนัดที่สุด การปลูกไม้เลื้อยที่เป็นมงคล จะช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจของคุณ เติบโตแผ่ขยายสาขาไปได้ไกลไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนเถาของต้นไม้ รูปร่างใบของเขามีความพิเศษมากค่ะ เป็นรูปหัวลูกศร ปลายแหลม ซึ่งในทางฮวงจุ้ยถือเป็นรูปทรงมงคลที่ช่วยชี้ทาง หรือแหวกอุปสรรคนำพาเงินทองให้ไหลมาเทมาเข้าสู่กระเป๋าเจ้าของบ้านตามชื่อเงินไหลมาเลยค่ะ และยังมีพันธุ์ด่างขาวหรือด่างชมพูที่กำลังฮิต ซึ่งสวยงามและเพิ่มมูลค่าทางใจได้มากทีเดียว เงินไหลมาเป็นไม้มงคลที่ชอบความชื้นและแสงแดดรำไรค่ะ คุณสามารถปลูกลงดินให้เลื้อยขึ้นต้นไม้ใหญ่ หรือใส่กระถางแขวนให้ห้อยระย้าลงมาก็ได้ ยิ่งเถายาวยิ่งดีค่ะ แนะนำให้ปลูกไว้ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นทิศแห่งความร่ำรวย หรือวางไว้ในจุดที่มีการเคลื่อนไหว เช่นทางเดิน ประตูเข้าออก เพื่อกระตุ้นให้เงินทองหมุนเวียนเข้ามาค่ะ ห้า นางกวัก เมตตามหานิยมระดับตำนาน และสุดท้ายลำดับที่ ห้า ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ เพราะนี่คือ Mother of all Merchant Plants หรือมารดาแห่งไม้ค้าขาย ต้นนางกวักค่ะสำหรับคนวันพุธ ไม่ว่าคุณจะทำกิจการส่วนตัว เปิดร้านอาหาร หรือแม้แต่ทำงานประจำที่ต้องเดียวกับคน ต้นนางกวักคือ must have item ที่อยู่คู่คนไทยมานานแสนนานค่ะ ลองสังเกตใบของเขานะคะ ใบสีเขียวเข้ม รูปร่างคล้ายหัวใจ แต่ปลายใบและขอบใบจะม้วนงอเข้ามา คล้ายกับมือที่กำลังกวักค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของการเรียก เชิญชวน และดึงดูด คนโบราณเชื่อว่า ต้นนางกวักมีจิตวิญญาณของแม่นางกวักเทพธิดาแห่งโชคลาภสถิตอยู่ หากใครปลูกไว้แล้วดูแลดีๆ จะช่วยเรียกลูกค้าเข้าร้าน ใครเห็นหน้าก็รักใคร่เอ็นดู เจรจาอะไรก็ราบรื่น ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ เหมาะมากกับคนวันพุธที่ต้องใช้วาจาและเสน่ห์ในการทำงานค่ะ นอกจากเรื่องเงินทองแล้ว ยังเชื่อว่าช่วยกวักปัดโรคภัยไข้เจ็บ และสิ่งไม่ดีออกจากบ้านด้วยนะคะ นางกวักชอบแสงรำไรและความชื้นพอเหมาะค่ะ สิ่งที่ต้องระวังนิดหนึ่งคือ ยางของเขาอาจจะระคายเคืองผิวได้ ต้องระวังอย่าให้สัมผัสโดยตรงหรือเข้าตานะคะ ตำแหน่งที่ดีที่สุดคือ หน้าบ้านหรือหน้าประตูร้าน หันหน้าใบออกไปทางถนน เพื่อกวักเงินกวักทองจากภายนอกให้เข้ามาสู่ภายในค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ ห้า ไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันพุธที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ จริงๆ แล้วการปลูกต้นไม้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของความเชื่อหรือโชคลาภเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการฝึกจิตของเราด้วย คนวันพุธที่มักจะคิดเร็ว ทำเร็ว การได้หยุดพักเพื่อรดน้ำ พรวนดิน หรือเช็ดใบไม้สีเขียวๆเหล่านี้ จะช่วยดึงจังหวะชีวิตของคุณให้ช้าลง ให้คุณได้อยู่กับปัจจุบัน และเมื่อใจของคุณสงบเย็น ปัญญาก็จะเกิด และเมื่อปัญญาเกิด ความสำเร็จและเงินทองก็จะไหลมาเทมาอย่างแน่นอนค่ะ ลองเลือกสักต้นที่ถูกจริตกับคุณ แล้วเริ่มปลูกตั้งแต่วันนี้นะคะ ขอให้คนวันพุธทุกคน มีวาจาเป็นทรัพย์ มีปัญญาเป็นเลิศ และมีความสุขกับพื้นที่สีเขียวของคุณค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ